ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วยพระมหาชนกทรงบำเพ็ญวิริยะบารมี อรรถกถา มหาชนกชาดก ตอนที่ 4 หลังจากที่พระกุมารมหาชนกได้รับการอภิเษกเป็นพระเจ้ามหาชนกราช ปกครองกรุงมิถิลาแล้ว พระองค์ทรงเป็นพระราชาที่ดำรงตนอยู่ในทศพิธราชธรรม พระศรีวลีเทวี พระอัครมเหสีของพระองค์ ประสูติพระโอรส พระนามว่าทีคาวุราชกุมาร เมื่อพระโอรสทรงเจริญวัย พระเจ้ามหาชนกราช ประทานอุปราชาภิเษกให้เป็นพระอุปราช วันหนึ่ง คนเฝ้าอุทยานได้นำผลไม้และดอกไม้จากพระอุทยานภายนอกพระราชนิเวศมาถวายพระราชา เมื่อพระองค์ได้ทอดพระเนตรก็ทรงยินดี อยากจะออกไปเยี่ยมชมพระอุทยานบ้าง จึงมีรับสั่งให้คนเฝ้าอุทยานกลับไปจัดเตรียมสถานที่รอรับเสด็จพระองค์ พอถึงวันเสด็จ พระราชาเสด็จไปด้วยขบวนช้างอันยิ่งใหญ่อลังการ แวดล้อมด้วยข้าราชบริพารเป็นอันมาก เมื่อถึงประตูทางเข้าพระอุทยาน พระองค์ทอดพระเนตรเห็นต้นมะม่วงสองต้น ที่มีใบเขียวชอุ่มทั้งคู่ แต่ต้นหนึ่งมีผลมะม่วงสุก สีเหลืองดั่งทองเปล่งปลั่งห้อยระย้าระยับ ส่วนอีกต้นหนึ่งไม่มีผล มีแต่ใบ พระองค์มีรับสั่งให้ไสช้างเข้าไปใกล้ๆต้นมะม่วงที่มีผลนั้น เอื้อมพระหัตถ์ไปเด็ดเอาผลมะม่วงมาเสวย พระองค์พอพระทัยกับรสชาติของมะม่วงที่หอมหวานดุจผลไม้ทิพย์ ทรงดำริว่าเราจะเข้าไปเที่ยวเล่นข้างในอุทยานก่อน ขากลับจะให้คนขนไปให้หมดทั้งต้น เมื่อช้างที่พระองค์ประทับคล้อยหลังไป พวกข้าราชบริพารที่ตามเสด็จต่างก็ยื้อแย่งกันขึ้นไปเก็บมะม่วงมาชิมบ้าง คนจำนวนมากกับมะม่วงแค่ต้นเดียว จึงเกิดการแย่งชิงกันโกลาหล บางก็ปีน บางก็เอาไม้ขว้างมะม่วงให้หล่นลงมา บางก็ช่วยกันเขย่าเพื่อให้ผลมะม่วงร่วง ต้นมะม่วงเพียงต้นเดียวจึงไม่สามารถจะต้านทานมหาชนเหล่านั้นได้ ผ่านไปเพียงครู่เดียว ต้นมะม่วงกลายเป็นต้นไม้โกรน ใบเขียวๆร่วงลงมากองใต้ต้น กิ่งหักยับเยิน ไม่มีทรงของต้นมะม่วงอยู่เลย พระราชาที่ประทับบนคอช้างกลับออกมา ทอดพระเนตรเห็นซากต้นมะม่วงดังนั้น ก็ตรัสถามว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้นมะม่วงต้นหนึ่งเหลือแต่ซาก อีกต้นหนึ่งยังเขียวชอุ่มงดงาม อำมาตย์ที่อยู่ในเหตุการณ์จึงกราบทูลเล่าเรื่องราวให้ทรงสดับตามความจริง พระราชาเมื่อได้ทรงสดับดังนั้น ก็เกิดสังเวชพระทัย ทรงดำริว่า ต้นมะม่วงที่อยู่รอดเพราะไม่มีผล แต่ต้นมะม่วงที่ย่อยยับเหลือแต่ซากนั้น เพราะมีผล ราชสมบัติก็ไม่ต่างกับต้นมะม่วงที่มีผล การบวชเป็นเหมือนกับต้นมะม่วงที่ไม่มีผล ย่อมเขียวชอุ่มยืนต้นอยู่ได้ ภัยทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้ที่มีความกังวล แต่ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่ผู้ที่ไม่มีความกังวล ก็เราจะไม่เป็นเหมือนต้นมะม่วงมีผล เราจะเป็นเหมือนต้นมะม่วงที่ไม่มีผล เราจะสละราชสมบัติออกบวช คิดได้ดังนั้น พระองค์จึงทรงตั้งจิตมั่น เสด็จเข้าสู่พระนคร แล้วเสด็จขึ้นปราสาท ทรงเรียกเสนาบดีมาตรัสสั่งว่า ต่อไปนี้ให้มีคนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เข้าเฝ้าพระองค์ได้ คือคนที่ดูแลรับใช้เพียงคนเดียวเท่านั้น ภาระ กิจ การงานใดๆ ให้เหล่าอำมาตย์และคณะผู้วินิจฉัยปฏิบัติหน้าที่ไป เพราะพระองค์จะปฏิบัติสมณธรรมอยู่บนปราสาทชั้นบนสุด ผ่านไปไม่นาน เหล่ามหาชนต่างก็เริ่มโจษจันกันว่าพระราชาหายไปไหน ไม่เห็นพระองค์เสด็จออกที่ท้องพระลานหลวง ไม่ออกว่าราชกิจ ไม่ออกชมเหล่านักฟ้อน หญิงนางรำ ไม่ทรงออกประพาสพระอุทยาน ไม่ออกจากพระตำหนัก ฝ่ายพระราชานั้น พระองค์ทรงมีพระมนัสไม่พัวพันในกามทั้งหลาย พระองค์น้อมพระทัยไปในทางวิเวก พระองค์ทรงระลึกถึงเหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่พระเจ้าโปลชนก พระราชาองค์ก่อน เคยนิมนต์ให้มาฉันในพระราชนิเวศ พระองค์ทรงดำริว่า ใครหนอจะบอกสถานที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นแก่เรา แล้วจึงทรงตรัสพึมพำออกมาว่า ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านผู้มีศีลอันดีแล้ว ท่านผู้ปราศจากเครื่องผูกคือกิเลส ท่านผู้ก้าวล่วงแล้วซึ่งตัณหา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่ท่านผู้มีปัญญาเหล่านั้น ท่านอยู่ที่ไหนในวันนี้ ใครจะนำเราไปสู่ภูมิที่อยู่แห่งท่านผู้มีปัญญาเหล่านั้น แล้วพระองค์ก็เสด็จไปเปิดหน้าต่างทางด้านทิศเหนือ ผินพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ ยกมือขึ้นประนมเหนือพระเศียร เพื่อนมัสการพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ผ่านไป4 เดือน พระเจ้ามหาชนกราชยังทรงเจริญสมณธรรมอยู่บนปราสาท พระหฤทัยของพระองค์ได้น้อมไปในการละเพศฆราวาส พระราชนิเวศอันวิจิตรการตาสำหรับพระองค์ช่างไม่ต่างจากโลกันตนรก ทรงคิดว่าเมื่อไหร่หนอเราจะได้ไปบวชที่ป่าหิมพานต์เสียที เมื่อไหร่หนอเราจะได้พ้นจากกรุงมิถิลา ราชธานีอันเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งนี้ออกบวช เมื่อไหร่เราจะได้ปรงผมห่มผ้าสังฆาติ อุ้มบาตรเที่ยวบิณฑบาต เราจะทรงผ้าสังฆาติอันทำด้วยผ้าบังสุกุลที่เขาทิ้งไว้ตามถนนหนทาง เมื่อฝนตก7 วันจะมีจีวรเปียกชุ่ม เที่ยวบิณฑบาต จะจาริกไปตามต้นไม้ ตามราวป่า ทั้งกลางวันและกลางคืน ไปโดยไม่ต้องนึกถึงกิจหรือการใดๆ จะละความกลัว ความขลาดให้เด็ดขาด จะอยู่ผู้เดียวตามภูเขาและสถานที่อันลำบาก จะทำจิตให้ตรง ดุจคนดีดพิณดีดสายทั้งเจ็ดให้เป็นที่รื่นรมแห่งใจ เมื่อไหร่เราจะตัดเสียซึ่งกามสังโยชน์ วันหนึ่ง พระองค์ตรัสสั่งราชบุรุษผู้รับใช้ว่าให้ไปหาซื้อผ้าย้อมน้ำฝาดและบาตรดินมาจากตลาด อย่าให้ใครรู้เด็ดขาด เมื่อได้มาแล้ว พระองค์เรียกเจ้าพนักงานภูษามาลาให้มาปรงพระเกศาและพระมัสสุ พระราชทานรางวัลแก่เจ้าพนักงานเป็นหมู่บ้านตำบลหนึ่งไว้เก็บส่วย พระองค์ทรงนุ่งผ้ากาสาวะผืนหนึ่ง ทรงห่มผืนหนึ่ง พาดผืนหนึ่งไว้ที่พระอังสา สวมบาตรดินในถุงคล้องพระอังสาหรือบ่า เสด็จเดินจงกรมไปมาในปราสาทด้วยปัจเจกพุทธลีลา ทรงตรัสพึมพำว่า โอ บรรพชาเป็นสุข เป็นสุขอย่างยิ่ง เป็นสุขอันประเสริฐ พระองค์เดินจงกรมจนเกือบค่ำ รุ่งเช้า พระราชาเสด็จลงจากปราสาท ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่พระนางสีวลีเทวี พาเหล่าพระสนม700 คน แต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ เครื่องประดับอันงดงามอลังการ เดินขึ้นมาที่ปราสาท เพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้ามหาชนกราช เพราะไม่ได้พบพระองค์มาเป็นเวลา4 เดือนแล้ว พระนางทอดพระเนตรเห็นพระเจ้ามหาชนกราชครองผ้าดังนั้นก็จำไม่ได้ คิดว่านี่คงเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งมาให้โอวาทพระราชา พระนางจึงถวายบังคมแล้วหลบให้พระราชาเสด็จลงจากปราสาทไปก่อน เมื่อพระนางเสด็จขึ้นไปยังปราสาท ทอดพระเนตรเห็นห่อพระเกศาของพระราชาและห่อเครื่องราชาภรณ์บนหลังพระแท่นที่บรรทม จึงรู้ว่าบรรพชิตนั้นไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้า จึงรีบเสด็จลงจากปราสาทตามไปทันพระราชาที่หน้าพระลาน ครั้นไปถึงจึงสยายเกศาเรียรายเบื้องพระปฤษฎางค์ เหล่าพระสนมทั้งหลายก็ทำเช่นเดียวกัน พระนางกราบทูลอ้อนวอนขอให้พระราชาเสด็จกลับไปบนปราสาทอย่าออกผนวดเลย พระมหาชนกราชได้ตรัสบอกพระประสงค์ของพระองค์อย่างแจ่มแจ้งว่าพระองค์ต้องการผนวดเท่านั้น แต่พระนางและเหล่าพระสนมยังคงร้องไห้คร่ำครวญติดตามพระราชาไปอย่างไม่ลดละ ประชาชนชาวพระนครที่เห็นเหตุการณ์นั้นก็พากันพูดปากต่อปากว่า พระราชาของพวกเราออกผนวดเสียแล้ว พระราชาทรงละภาชนะทองคำหนัก100 ปันละ อุ้มบาทดิน มุ่งหน้าสู่ป่าหิมพานต์ เราจะหาพระราชาผู้ทรงธรรมแบบนี้ได้จากที่ไหนอีก ว่าแล้วก็พากันร้องไห้ติดตามพระราชาไปด้วยเหมือนกัน เมื่อเห็นว่าพระราชาไม่ยอมเสด็จกลับแน่ๆ พระนางสีวลีเทวีจึงมีอุบาย พระนางตรัสให้มหาเสนาคุตไปจุดไฟเผาเรือนเก่า ศาลาเก่า ดักหน้าในทิศทางที่พระราชากำลังจะเสด็จผ่าน เมื่อเห็นควันไฟตลบขึ้นเบื้องหน้า พระนางก็รีบถลาเข้าไปหมอบแทบพระบาทของพระราชา แล้วกราบทูลว่า ไฟกำลังไหม้กรุงมิถิลา กำลังไหม้พระราชทรัพย์ของพระองค์ คลังเงิน คลังทอง คลังแก้วมุกดา คลังแก้วไพฑูรย์ คลังแก้วมณี คลังสัง คลังไข่มุก คลังผ้า คลังจันเหลือง คลังหนังเสือ คลังงาช้าง คลังพัสดุสิ่งของ คลังทองแดง คลังเหล็ก กำลังถูกไฟลามเลีย ขอพระองค์โปรดเสด็จกลับไปดับไฟเสียก่อน พระเจ้ามหาชนกราชตรัสกับพระนางสีวลีเทวีว่า เราผู้ไม่มีกิเลส ไม่มีความกังวล เรามีชีวิตเป็นสุขดี เราไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นของอะไรอะไรของเราจึงไม่ได้ถูกเผาผลาญเลย ตรัสแล้วพระองค์ก็มุ่งหน้าต่อไป ส่วนพระนางสีวลีเทวีหันไปตรัสสั่งอำมาตย์ที่ตามมาในขบวนว่า จงไปสร้างสถานการณ์เหมือนโจรปล้นฆ่าชาวบ้านในทิศทางเบื้องหน้าที่พระราชากำลังจะเสด็จผ่านไป แล้วพระนางก็วิ่งไปหมอบแทบพระบาทของพระราชากราบทูลว่า พวกโจรกำลังทำลายแว่นแคว้นของพระองค์ ขอพระองค์จงเสด็จกลับไปรักษาแว่นแคว้นอย่าให้พินาศ พระราชาตรัสว่า เราผู้ไม่มีกิเลส ไม่มีความกังวล เรามีชีวิตเป็นสุขดี เราไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นโจรจึงไม่ได้ปล้นอะไรของเราไปเลย เราอยู่ได้ด้วยปิติ ดื่มด่ำความปิติ ดุจเทวดาชั้นอภัสราฉะนั้น แล้วพระองค์ก็เสด็จมุ่งหน้าต่อ โดยมีเหล่ามหาชนติดตามไปเป็นขบวนอย่างไม่ลดละ ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงสร้างอุปสรรคกั้นขวางไว้ พระเทวีก็แก้ไขได้ และพาเหล่าเสนาพลพาหนะทั้งปวงตามเสด็จไปด้วย จนระยะทางไกลถึง60 โยชน์ ก็ในการนั้นที่สุวรรณคูหาป่าหิมพานต์มีพระดาบสรูปหนึ่งชื่อนารทะ เพิ่งออกจากสมาบัติด้วยความปิติสุข พระดาบสตรวจดูด้วยทิพยจักษุว่าในพื้นพิภพนี้มีใครแสวงหาสุขเช่นเราบ้างหนอ ก็เห็นพระมหาชนกผู้พุทธางกูล จึงคิดว่า พระมหาชนกนั้นเป็นพระราชาออกมหาภิเนษกรม แต่ไม่สามารถจะทำให้มหาชนที่ติดตามมากลับพระนครได้ เราจะถวายพระโอวาทแก่พระองค์ เพื่อให้พระองค์สมาทานมั่น แล้วจึงเหาะไปด้วยกำลังฤทธิ์ สถิตอยู่ในอากาศตรงเบื้องพระพักตร์พระราชา กล่าวกับพระราชาว่า สมณะ ท่านพาผู้คนมาทำอะไรที่นี่ เอิกกระเริกกึกก้องไปหมด เหมือนเล่นกันอยู่ในบ้าน พระราชาตรัสตอบว่า ท่านรู้ข่าวไม่ใช่หรือว่าข้าพเจ้าบวชแล้ว ใครๆเขาก็พูดกันว่าพระมหาชนก ทิ้งวิเทหรัฐ ทิ้งมหาชนออกบวช ข้าพเจ้าผู้ล่วงสีมาคือกิเลสไปเพื่อถึงมโนธรรม ท่านรู้อยู่แล้วจะถามทำไม นารทดาบสกล่าวว่า พระองค์เป็นเพียงแต่ทรงนุ่งห่มอย่างนักบวช จะสำคัญตนว่าเราข้ามพ้นกิเลสแล้วไม่ได้ กิเลสยังมีอีกมากที่กั้นขวางไว้ อันตรายยังมีอยู่ พระราชาตรัสถามว่า อันตรายอะไรหนอจะพึงมีแก่ข้าพเจ้า ผู้ซึ่งละแล้วทุกสิ่ง ผู้อยู่เพียงคนเดียว นารทดาบสกล่าวว่า อันตรายมีมากทีเดียว คือความหลับ ความเกียจคร้าน ความง่วงเหงา ความไม่ชอบใจ ความมัวเมาอาหาร อันตรายเหล่านี้อยู่ในสรีระของพระองค์เอง ดูก่อนสมณะ พระองค์เป็นผู้มีพระรูปงามน่าเลื่อมใส มีผิวพรรณดุจทองคำ เมื่อพระองค์รับสั่งว่าอาตมาละราชสมบัติออกผนวด ผู้คนทั้งหลายก็พร้อมจะถวายบิณฑบาตอันโอชาปราณีตแก่พระองค์ พระองค์ทรงรับพอเต็มบาตร เสวยพอควร แล้วเข้าสู่บรรณศาลาบรรทมณที่ลาดไม้ หลับกรนอยู่ ตื่นในระหว่างพลิกกลับไปกลับมา ทรงเหยียดพระหัตถ์และพระบาท ลุกขึ้นจับราวจีวร เกียจคร้าน ไม่จับไม้กวาดกวาดอาสม ไม่ตักน้ำดื่มน้ำใช้ แล้วบรรทมหลับอีก ตรึกถึงกามวิตก เมื่อนั้นก็จะไม่พอพระทัยในการบรรพชา ความกระวนกระวายเพราะภัตตาหารก็จะมีแด่พระองค์ด้วยประการฉะนี้ อันตรายเหล่านี้จึงบังเกิดในสรีระของพระองค์นี่แหละ พระเจ้ามหาชนกราชเข้าพระทัยในโอวาทของพระดาบสอย่างถ่องแท้ จึงตรัสว่า ท่านผู้เจริญผู้พร่ำสอนข้าพเจ้าดีนักหนา ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านเป็นใครกันหนอ นารทดาบสกล่าวว่า ชนทั้งหลายรู้จักอาตมาโดยนามว่านารทะ โดยโคตรว่ากัสสปะ อาตมามาพบพระองค์ผู้เจริญ เพราะการสมาคมด้วยสัตบุรุษทั้งหลาย ย่อมทำให้ประโยชน์สำเร็จได้ พระองค์จงยินดีในบรรพชานี้ วิหารธรรมจงเกิดแก่พระองค์ กิจอันใดยังพร่องด้วยศีล การบริกรรมและฌาน พระองค์จงบำเพ็ญกิจนั้นให้สมบูรณ์ จงประกอบด้วยความอดทนและความสงบระงับ อย่าถือพระองค์ว่าเป็นกษัตริย์ จงคลายออกเสียซึ่งความยุบลงและความฟูขึ้น จงกระทำโดยความเคารพซึ่งกุศลกรรมบท วิชาและสมณธรรม แล้วบำเพ็ญพรหมจรรย์ เมื่อถวายพระโอวาทเสร็จแล้ว นารทดาบสก็เหาะกลับไปยังสุวรรณคูหาเหมือนเดิม และเมื่อนารทดาบสไปแล้ว ก็มีพระดาบสอีกรูปหนึ่ง ชื่อมิคาชินะ เหาะมาแสดงตนสถิตอยู่ในอากาศ เพื่อถวายพระโอวาทว่า พระองค์ทรงละความสุข ละทรัพย์สมบัติและชาวประชาข้าราชบริพาร อุ้มบาตรดินออกผนวด เพราะไม่พอพระทัยสิ่งใดหรือ พระราชาตรัสว่า ข้าพเจ้าเห็นประเพณีของโลก เห็นโลกถูกกิเลสขบกัด ถูกกิเลสทำให้เป็นดั่งเปลือกตม ปุถุชนทั้งหลายจมอยู่ในกิเลสวัตถุ สัตว์เป็นอันมาก ถูกกิเลสครอบงำจองจำดังนี้ ข้าพเจ้าจึงได้บวช เมื่อมิคาชินะดาบสทูลถามว่า ใครหนอเป็นผู้จำแนกแจกอรรถสั่งสอนพระองค์ พระเจ้ามหาชนกราชจึงเล่าเรื่องมะม่วงสองต้นที่พระอุทยานให้ฟัง พร้อมสรุปว่า เสือเหลืองถูกฆ่าเพราะหนัง ช้างถูกฆ่าเพราะงา คนมีทรัพย์ถูกฆ่าเพราะทรัพย์ มะม่วงต้นหนึ่งมีผล อีกต้นหนึ่งไม่มีผล ทั้งสองต้นนั้นเป็นผู้สั่งสอนข้าพเจ้า มิคาชินะดาบสได้ฟังดังนั้นแล้ว จึงถวายพระโอวาทแด่พระราชาว่า ขอพระองค์จงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิดมหาบพิตร แล้วก็ได้เหาะกลับไปยังที่อยู่ของตน เมื่อมิคาชินะดาบสไปแล้ว พระนางสีวลีเทวีเข้ามาหมอบแทบพระบาทของพระราชากราบทูลว่า ชนทั้งปวงตกใจว่าพระราชาทรงผนวดเสียแล้ว ขอพระองค์โปรดทำให้ชาวประชาอุ่นใจ ตั้งความคุ้มครองไว้ อภิเษกพระโอรสทีฆาวุในราชสมบัติ แล้วจึงทรงผนวดต่อภายหลังเถิด แต่พระราชาตรัสว่า ดูก่อนพระเทวีสีวลี เราสละแล้ว ธรรมดาสมณะทั้งหลายย่อมไม่มีบุตร ทีฆาวุกุมารเป็นเหมือนบุตรของชาววิเทหรัฐ ชาววิเทหรัฐเหล่านั้นจะอภิเษกให้ครองราชสมบัติ แล้วพระองค์ก็ตรัสสอนพระเทวีเพื่อให้สำเนียกในการประพฤติธรรม เวลาผ่านไปจนพระอาทิตย์อัสดง พระเทวีมีรับสั่งให้ตั้งค่ายพักณที่อันสมควร โดยที่พระราชาประทับณโคนต้นไม้แห่งหนึ่ง พอรุ่งเช้าเมื่อเสร็จจากสรีรกิจ พระเจ้ามหาชนกราชก็ออกเดินทางต่อ โดยมีพระศรีวลีเทวีตามเสด็จ โดยที่พระเทวีรับสั่งให้เหล่ามหาชนติดตามไปภายหลัง จบมหาชนกชาดกตอนที่ 4